สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้รถสวยเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยวันนี้ครับพี่ๆนะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่บอกเลยว่าหาโคตรยากนะ แรร์ไอเทมเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ HONDA JAZZ GK ตัว อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบ นะพี่ๆนะ ผมบอกราคาต้นคลิปเลยแล้วกันนะครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ มาพร้อมล้อแม็กหล่อๆให้เลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสภาพตัวรถใกล้ๆกันเลยดีกว่าว่าสภาพจะสวยแค่ไหนนะครับนะ มาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ครับโคมไฟหน้าสวยใสทั้งคู่นะ เป็นเดย์ลง daylight ติดหมดทุกทั้งหมดนะพี่ๆนะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับสำหรับตัว อาร์ เอส นะครับ กระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ โลโก้ Honda ใหญ่ๆ ไม่มีถลอกไม่มีลอกนะครับ โลโก้แท้เดิมโรงงาน แล้วก็โลโก้ อาร์ เอส ก็มีติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ด้วยนะครับ สีเดิมโรงงานเป็นสีขาวมุกแบบนี้เลย ไม่มีสะเก็ดหินกระเด็นใส่ไม่มีแบบทองลงถลอกไม่มีต้องเก็บงานนะพี่ๆนะ คันนี้เข้ามาปุ๊บขายได้เลยนะครับนะ ล้อแม็ก ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า แบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลยขอบ สิบห้า นะ มาพร้อมยางใหม่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ เดี๋ยวรอล้างนะ จะบอกเลยว่าเงาแน่นอน เดี๋ยวตอนล้างเสร็จผมรีวิวให้อีกทีหนึ่งให้อีกรอบหนึ่ง รับรองว่าพี่ๆติดใจแน่นอนนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างกระจกเป็นสีดำ piano black แบบนี้เลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์มีติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆคัน ภายในกันนิดนึงนะครับ ภายในนะครับหน้าจอเป็นสัมผัสแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีฟงมีฝุ่นหน่อยนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวดูดฝุ่น เดี๋ยวสปา เดี๋ยวซักเบาะ เดี๋ยวล้างเบาะให้นะครับ บอกเลยว่าสวยแน่นอนนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction แบบนี้นะครับ มีเกียร์ paddle shift มาให้ด้วยนะครับ เฉพาะตัว อาร์ เอส แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะ เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับ ปุ่ม Engine Start นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ปกติ Air Auto แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะ นี่คือภายในสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายตัวรถกันนิดหนึ่งนะครับ ด้านท้ายมีเสาอากาศแบบครีบฉลามแบบนี้นะครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็นี่ครับ สวยๆ โลโก้แจ๊ส เซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้สองจุดนะครับ ไม่พอเท่านั้นนะ มีกล้องถอยมาให้ด้วยนะครับ นี่เลยนะ เดี๋ยวมาดูด้านฝาท้ายด้านในโลโก้ อาร์ เอส อยู่ครบนะครับพี่ๆ โอ้โห ด้านในนี่ครับ นี่คือเอกลักษณ์ของแจ๊สนะ เบาะต้องพับแบบระนาบแบบนี้ได้นะพี่ๆนะ โอ้โห ป้ายทะเบียนยังเป็นชลบุรีอยู่นะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ทางร้านจัดการให้หมดนะ คันนี้มาจากชลบุรีนะพี่ๆนะ ฝ้าเพดานนะครับ เป็นสีดำแบบนี้เลยทำให้ดุดันยิ่งขึ้นนะ สมแล้วที่เป็นตัว อาร์ เอส นะพี่ๆนะ ทุกอย่างน็อตทุกอย่างเดิมโรงงานไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับพี่ๆนะ เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เดิมโรงงานนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคันนี้ชนเล็กชนน้อยก็ไม่มีมานะพี่ๆนะ เดี๋ยวผมไปสรุปราคาให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับ นี่ครับ ให้ดูรอบๆคันเต็มๆแบบนี้เลย HONDA Jazz จี เค นะ รถปี สองพันยี่สิบ รถเพิ่งเข้ามาตอนเช้านี้เองนะครับพี่ๆนะ ผมมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันก่อนเลยในคลิปนี้นะครับ สวยมากๆสำหรับ HONDA Jazz GK คันนี้เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงแล้วกันก่อนที่จะปิดคลิปนะพี่ๆนะไปดูกันครับโอเคครับในส่วนของเครื่องยนต์ครับพี่ๆนะเครื่องยนต์ i VTEC สี่สูบเรียงเครื่อง พันห้าร้อย แบบนี้นะครับกล่อง เอ บี เอส ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะครับหัวน็อตต่างๆเดิมหมดเลยนะพี่ๆนะนี่คือรถเพิ่งเข้าสภาพเพิ่งเข้านะ นี่ฝากระโปรงเดิมนะครับมคงมกอยู่ครบนะครับซอกต่างๆนะครับน็อตต่างๆโอ้โห สภาพสวยไม่มีถอดไม่มีแกะแน่นอนนะครับพี่ๆนะโอเคยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ HONDA Jazz เข้าใหม่นะ Jazz GK RS ตัวท็อปคันนี้นะครับมาพร้อมล้อแม็กจัดทรงหล่อๆนะครับราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ใช่ปัญหานะพี่ๆนะเรามีไฟแนนซ์วิ่งให้ถึงบ้านนะครับจัดส่งรถให้ถึงที่แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ที่นี่ PATIPAT USED CAR นะครับยืนหนึ่งเรื่องรถสวยแล้วเจอกันครับ